ควงพระเอกหน้าคุ้นเที่ยวญี่ปุ่น2คนจับตาความสัมพันธ์เบลล่าราณีหลังโสด1ปีหรือเปิดใจอีกครั้งหลังตาดีเห็นควงหนุ่มรุ่นน้องลัดฟ้า2ต่อ2เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวสวยรวยเสน่ห์แถมโสดตัวเบอร์เรอสำหรับเบลล่าราณีล่าสุดก็ยังมีเรื่องให้เบลล่าราณีเราเสียใจนิดนึงที่เสียใจเราตั้งใจอยากให้งานมันสมบูรณ์ตั้งใจจะเอาความสุขไปให้คนดูแต่ผิดพลาดอะไรหลายอย่างลำโพงผิดคิวดนตรีผิดคิวแสงมันผิดคิวเลยรู้สึกเสียใจที่เขาอุตส่าห์สละเวลาของเขามาดูเบลและทำไมเบลไม่สามารถทำให้เขาได้อย่างที่เขาต้องการมาก็คือทำให้ FC ผิดหวังแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าแบบอย่างน้อยที่ฉันรับผิดชอบบนเวทีอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแต่เป็นคนไม่คิดในแง่เลวร้ายเลยไงและเธอยังได้เล่าเรื่องที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกผิดกับคนรักมาตลอดแม้ตอนนี้เธอจะโสดสนิทก็ตามคือการไม่มีเวลาให้คนรักนั่นเองเรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวสวยรวยเสน่ห์แถมสวยโตเบอร์เรอสำหรับเบลล่าราณีที่นับวันยิ่งสวยยิ่งฮอตมากๆเลยทีเดียวแถมตอนนี้งานพรีเซนเตอร์เปิดทีวีก็คือครองแชมป์หน้าจอไปพร้อมกันเลยอีกหนึ่งคู่พระเอกนางเอกที่มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนางเอกคนสวยอย่างเบลล่าราณีแคมเปญและพระเอกซุปตาไบรท์วชิรวิทย์ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่านั้นได้เป็นนางเอก MV รับเชิญของหนุ่มไบรท์อย่างเพลงยอมทั้งใจแถมทั้งคู่ยังมีออกอีเวนต์ด้วยกันเรื่อยๆทำแฟนคลับอดจิ้นความน่ารักของคู่นี้ไปไม่ได้เลย FC ฮือฮาตาแตกหรือคู่นี้เตรียมมีโปรเจกต์อะไรด้วยกันที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญและไบรท์วชิรวิทย์เหตุล่าสุดในอินสตาแกรมกลุ่มคนรักสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพและคลิปของเบลล่าและไบรท์รวมไปถึงภาพคุณแม่ของซุปตาทั้งสองที่ตอนนี้ได้ไปออกทริปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นส่วนจะเป็นทริปเที่ยวธรรมดาธรรมดาหรือทริปเที่ยวตะลุยเที่ยวด้วยงานด้วยเราฟังคำเฉลยกันเร็วๆนี้ว่าแต่จะน่ารักขนาดไหนชมกันเลยจ้าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นกับนางเอกสาวและพระเอกหนุ่มรุ่นน้องที่เชื่อว่าใครหลายคนจับตามองความสัมพันธ์นี้อยู่เรื่อยๆเพราะทั้งสองคนนั้นเคมีเข้ากันแบบลงตัวหาที่ติไม่ได้จริงๆแถมเวลาทั้งสองอยู่ด้วยกันนั้นก็ดูเข้ากันแบบบอกไม่ถูกจริงๆค่ะรอลุ้นกันต่อไปว่าทริปนี้นั้นจะเป็นทริปที่ทั้งสองชวนกันไปเที่ยวส่วนตัวหรือเป็นการร่วมงานของทั้งคู่แต่พาครอบครัวไปด้วยขนาดนี้ขอให้เป็นข่าวดีละกันค่ะ